ในโลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและการเปลี่ยนแปลง เยเมนได้กลายเป็นศูนย์กลางความสนใจอีกครั้ง เมื่อกลุ่มฮูซีได้จัดขบวนพาเหรดทางทหารครั้งใหญ่ที่สุดแห่งปี ภาพที่ปรากฏในวิดีโอนี้ไม่ใช่เพียงการเดินขบวนธรรมดา แต่คือการประกาศศักดาของกองกำลังติดอาวุธที่ต้องการแสดงพลังและความพร้อมในการปกป้องดินแดนของตนเอง ทหารนับร้อยในเครื่องแบบสีเขียวเข้มเดินอย่างมีระเบียบตามจังหวะดนตรีทหาร เสียงกลองและเสียงคำสั่งดังก้องไปทั่วบริเวณ ขณะที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกลุ่มกบฏยืนอยู่บนแท่นชมการแสดงด้วยท่าทีภาคภูมิใจ ด้านข้างมีรถหุ้มเกราะรถถังและยานเกราะติดอาวุธเคลื่อนผ่านไปอย่างต่อเนื่อง พร้อมติดภาพของผู้นำกลุ่มฮูซีอย่างอับดุลมาลิก อัลฮูซีเพื่อแสดงความภักดีและศรัทธา ผู้บรรยายในวิดีโอพูดเป็นภาษาอาหรับด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เขากล่าวว่า นี่คือการแสดงพลังของเยเมนผู้ที่พร้อมจะยืนหยัดต่อสู้กับผู้รุกรานไม่ว่าจะมาจากที่ใดก็ตาม คำพูดนั้นสะท้อนให้เห็นถึงจิตวิญญาณของผู้คนที่ต้องอยู่ท่ามกลางสงครามมาหลายปี และยังคงเชื่อมั่นในอิสรภาพของตนเอง ขบวนพาเหรดยังแสดงให้เห็นอาวุธยุทโธปกรณ์หลากหลายประเภท ตั้งแต่รถถังที่ 72 ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ปืนใหญ่จรวดพกพาไปจนถึงระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานรุ่นเก่าแต่ยังคงใช้งานได้ดี นอกจากนี้ยังมีโดรนหลายลำที่บินอยู่เหนือขบวน ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากลุ่มนี้มีความสามารถในการพัฒนาเทคโนโลยีของตนเอง แม้จะไม่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยเหมือนประเทศมหาอำนาจ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือความมุ่งมั่นและการจัดระเบียบอย่างเข้มแข็งของกองกำลังฮูซี ทุกก้าวที่พวกเขาเดินทุกเสียงตะโกนคือการประกาศว่า เรายังอยู่และเราจะไม่ยอมแพ้ สื่อจากทั่วโลกให้ความสนใจในเหตุการณ์นี้ เพราะมันไม่ใช่แค่การแสดงแสนยานุภาพ แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองถึงฝ่ายตรงข้าม ว่าฮูซียังควบคุมพื้นที่สำคัญของเยเมน และพร้อมจะปกป้องมันอย่างสุดความสามารถ เมื่อขบวนพาเหรดใกล้จบกล้องได้จับภาพทหารนับพันยืนเรียงแถวอย่างสง่างาม ธงชาติถูกโบกสะบัดเสียงเพลงปลุกใจดังขึ้นอย่างทรงพลัง ภาพนี้สะท้อนให้เห็นถึงความภาคภูมิใจและความกล้าหาญของผู้คนที่ยังคงยืนหยัดแม้อยู่ท่ามกลางสงคราม เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่เพียงเป็นการโชว์กำลังทางทหารของกลุ่มฮูซีเท่านั้น แต่ยังเป็นภาพแทนนะคะองค์การต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีและความอยู่รอดของชาติ เยเมนอาจยังไม่สงบแต่จิตวิญญาณของผู้คนที่นั่นยังคงลุกโชน และนี่คือสิ่งที่ช่อง Aircraft Update ต้องการนำเสนอ เรื่องราวจริงจากโลกแห่งการทหาร พลังของเทคโนโลยีและความเปลี่ยนแปลงของสมรภูมิในศตวรรษที่ 21 อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจากทั่วโลกเกี่ยวกับกองทัพและอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ล่าสุด